Boleh pergi selalu dah nah. Sebab tadi bomo bomo duk sipai dah, duk sipai duk nanti fak kita semua dah nah.
ในยามค่ำคืนหลังการละศีลอด รถกระจายเสียงของเจ้าหน้าที่ยังคงตระเวนประกาศเสียงตามสายเพื่อแจ้งให้ชาวบ้านหมู่เก้าบ้านตะเนาะปูเต๊ะในอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาออกมาคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มัสยิดกลางชุมชนโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดยะลาดำเนินการคัดกรองแบบเข้มข้นเพื่อตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในลักษณะ Active Case ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเพราะในตำบลตะเนาะปูเต๊ะพบผู้ติดเชื้อมากที่สุดในจังหวัดยะลาคือ สามสิบเอ็ด คนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเปิดปฏิบัติการเชิงรุกในการตรวจค้นคนทั้งหมู่บ้านโดยเฉพาะในหมู่เก้าแห่งนี้ที่พบผู้ติดเชื้อมากถึง ยี่สิบสอง คน
ทางท่านสาธารณสุขจังหวัดก็บอกว่าเราก็คงจะไม่ดูวงนี้แล้วครับก็ใช้ปฏิบัติการปูพรมให้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะ ค้นหาผู้ที่ติดเชื้อให้ได้มากที่สุดก็นำเข้ามาสู่ของการรักษาและก็การควบคุมโรคต่อไปครับ
การยังคงพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องในจังหวัดยะลานั้นทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงมาตรการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นในชุมชนเสี่ยงค่ะ
ปฏิบัติการคัดกรองเข้มข้นเพื่อหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถูกดำเนินการทั้งในอำเภอบันนังสตา อำเภอเมืองยะลา และอำเภอยะหา ซึ่งเป็นพื้นที่สามอำเภอที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุด โดยการเข้าตรวจสอบจะเริ่มจากการขยายไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ และสืบสวนโรคเพื่อหาผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไทม์ไลน์ในการเดินทาง ก่อนขยายวงกว้างในการค้นหาเพิ่มขึ้น เพื่อหยุดยั้งการกระจายของเชื้อให้เร็วที่สุด
เข้มแข็งและขวัญกำลังใจดีพร้อมที่จะทำงานถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆทั้งเรื่องธรรมชาติก็ตามในเรื่องฝนฟ้าอากาศก็ตามในเรื่องของเวลาต่างๆเหล่านี้ทุกคนก็ทุ่มเทเต็มกำลังความสามารถครับที่จะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนหยุดหยุดยั้งในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดให้ได้ครับ
การคัดกรองที่เข้มข้นนี้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลายืนยันว่าเป็นไปตามมาตรฐาน แม้ก่อนหน้านี้อาจจะมีการตั้งคำถามถึงการตรวจสอบเชื้อ หลังผลการตรวจสอบซ้ำในผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดยะลา สี่สิบ คน ซึ่งได้ผลเป็นลบหรือไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขลา ซึ่งขัดแย้งกับผลการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลศูนย์ยะลา ที่พบว่ามีผลเป็นบวกทั้ง ยี่สิบ คน โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาเห็นว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ต้องปิดห้องแลบที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาที่เพิ่งตั้งขึ้นประมาณ สอง สัปดาห์ เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่กลุ่มวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาตรวจหาสาเหตุ เริ่มตั้งแต่การเก็บตัวอย่างจากผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัส ขั้นตอนและการทำงานของอุปกรณ์ภายในห้องแลบหรือแม้แต่การตรวจสอบชั่วโมงการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในห้องแลบที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้ลดลงเพื่อป้องกันความเหนื่อยล้า
คือหมายความว่าเราปิดห้องแลบแล้วก็ คลีนระบบใหม่ แล้วก็เซตระบบใหม่พรุ่งนี้ศูนย์วิทย์ก็จะมาเซตระบบให้ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เราคงต้องคุมระบบเพราะว่า อาจจะต้องเรื่องของรอบในการทำงานอาจจะต้อง ลดรอบเขาลง นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย อาจจะต้องปรับเพิ่ม นะครับ
จังหวัดยะลาได้มีการตรวจคัดกรองผู้ใกล้ชิดและกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไปแล้วเกือบ สามพันห้าร้อย คน ทั้งกลุ่มที่เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาในพื้นที่ กลุ่มที่กลับจากต่างประเทศ ทั้งการประกอบศาสนกิจ หรือเดินทางกลับโดยทั่วไป กลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือกลุ่มที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ เพื่อควบคุมการระบาดให้อยู่ในวงจำกัด ติชิลาพุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน